ค่ะ ไปนั้นเลย มาภาพมิตรภาพดีๆ เกิดขึ้น
ครับ
ทุกคนแบบอุ้ยกรี๊ดกร๊าด
ทุกเวลาครับ
กรี๊ดกร๊าดกับคลิปที่พี่เต๋าพี่นัทเล่นกันหยอกกันสนุกสนานเชียวตอนซ้อมพี่เป็นไงบ้าง
<laughs> ครับ คือคืออยากจะบอกว่าผมผมรู้สึก ดีใจนะครับมากๆที่ที่เกิดภาพแบบนี้ขึ้น
ฮะ
ทั้งทั้งฝั่งทาง อาร์ เอส ของเรานะครับ แล้วก็ฝั่งแกรมมี่
ครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้ ได้มาอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตร่วมกัน แล้วเป็นเวทีคอนเสิร์ตระดับประเทศนะครับที่ Impact แล้วคือจริงๆผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยมันเกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะว่าอยู่อยู่ในวงการปีปีหน้าเนี่ยครบ สามสิบห้า ปี นะครับ ซึ่งปีนี้ ทั้งทั้งทางฝั่งของของ อาร์ เอส กับแกรมมี่ก็ สี่สิบ ปีอะ
ใช่
แล้วมันมันเกิดขึ้นจริงๆ มันเป็น ปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ แล้ว เราได้ร้องเพลงของตัวเอง บนเวทีคอนเสิร์ตระดับประเทศกับศิลปินพี่ๆน้องๆของแกรมมี่ซึ่ง ซึ่งมันมันไม่น่าเชื่อ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มัน Amazing มาก
ครับ
สิ่งสำคัญคือได้ได้แลกเปลี่ยนเพลงกันร้องด้วย
โอ้แสดงว่า เอ๊ะพี่เต๋าจะร้องเพลงอะไรนะ
เอาไม่บอกสิครับ <laughs> บอกก็จบสิครับน้อง
อาจจะพูดถึงตอนภาพที่ทุกคนได้เห็นเนาะที่
ครับ
พี่เต๋าพี่นัท
ครับ
เล่นกันมันมัน
ครับคือจริงๆ คือจริงๆ อย่างที่บอกคือมันเป็นเรื่องของความเป็นเพื่อน
อืม
ผมว่ามิตรภาพดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราเรารู้สึกอะไรเราก็ทำ ผมคงไม่ ไม่ได้ ทำการแสดงหรืออะไรต่างๆ เพราะว่านี่มันเรื่องของชีวิตจริง
ครับ
นะครับ ในความเป็นเพื่อนกัน นะครับ สิ่งสำคัญคือเราเราดีใจที่ที่ได้กลับมาเจอกันในเรื่องของการทำงาน นะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือผมว่า อย่างอย่างตัวผมเองอย่างแฟนคลับผม แฟนคลับน้องนัทแฟนคลับทั้งแกรมมี่ทั้ง อาร์ เอส ผมว่าเขาเขาเขามีความสุข
อ่ะใช่
เขามีความสุขมากๆ แต่เขาก็แอบบ่นนิดนึงว่า
ว่า
เขาไม่เขาไม่ได้บัตรก็เยอะ
เอา
ไม่ได้บัตรก็เยอะเหมือนกันพี่เต๋าช่วยได้ไหมบอกพี่ก็ช่วยไม่ได้เพราะพี่ก็ได้ในส่วนโควต้าของศิลปินก็เนี่ยก็
บัตรมันหายากไงพี่ เออ ครับ
ภรรยาผมลูกผม
เออ
แล้วก็น้าผมไปดูแค่นั้นเอง
อย่างอย่างคอมเมนต์ใต้คลิปใต้ภาพอะไรเงี้ยพี่เต๋าได้อ่านบ้างไหมครับว่าเขาแบบ happy
ผมผมไม่ค่อยได้อ่านนะเพราะจริงๆแล้วเราก็เราจะดูที่
เออ
headline
ไม่เป็นไร
นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแค่ headline กับกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นมันเป็นชีวิตนะฮะ มันมัน real มาก แล้วเรามีความสุขกับตรงนั้นแล้ว
แต่ทุกคนดีใจไปด้วย
สำคัญคือ พอมันมาเจอกันมันเหมือนเพื่อนอะทุกคนแล้วมันมันเล่นด้วยกันหมด
จ้ะ จ้ะ
คือจริงๆแล้วอยากอยากจะบอกว่าทั้งศิลปิน อาร์ เอส เองศิลปินแกรมมี่เองเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของการทำงานใน ยุค สามสี่สิบ ปีก่อนมันเป็นเรื่องของ
การค่าย
ใช่
ใช่มันเป็นเรื่องของธุรกิจในการแข่งขัน
ครับ
จ้ะ
นะครับ แต่จริงๆอย่างผมกับมอสเองนะครับผมกับพี่เจ ผมกับหลายๆคนที่ ที่โตมาด้วยกันกับทั้ง อาร์ เอส แล้วก็ทั้งแกรมมี่เนี่ยคือเราเราสนิทกันส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าภาพบางบางภาพที่สมัยก่อนมันมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเราเข้าใจได้ง่ายอ่ะอย่างผมกับมอสสมัย สามสิบ ปีที่แล้วตอนตอนเรายังเป็นนักร้อง ยืนคู่กัน
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมีคนคั่น
อ่า
ตอนนั้นเคยไปถ่ายแบบของของพี่พศถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหนังสือ Angel
ครับ
คือถ่ายคู่กันไม่ได้ อยู่เฟรมเดียวกันไม่ได้ต้องเอาอ้อมอะฮะ
ทั้งทั้งที่เราเป็นเพื่อนกัน
ใช่เอาอ้อมสุนิสามามาอยู่คั่นกลาง ซึ่งมันก็เป็นระบบในช่วงนั้นของของ business
ของค่าย ครับ
นะครับในเรื่องของการแข่งขัน ในเรื่องของวงการเพลงนะครับแล้วก็เอ่อ entertainment
แต่อย่างในคอนเสิร์ตนี้น่าจะได้พี่พี่เต๋าน่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร collab กับศิลปินแกรมมี่หลายคนมากๆใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทั้งทั้ง สิบหก ศิลปินนะครับในใน แกรมมี่ อาร์ เอส Concert เนี่ยคอนเสิร์ตตั้งแต่ เอส ด้วยนะฮะ
อ่า
นะครับได้ได้ collab ด้วยกันทั้งหมด
จ้ะ
ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเพลงหลายๆเพลงซึ่ง ซึ่งมันมันสามารถเอามาเรียงร้อยต่อกันได้ที่ที่คนนี้มาคนนี้มาคนนี้มาได้หมด
นั่นก็หมายความว่าพี่เต๋ากับพี่นัทก็อาจจะได้
ต้องคอยดูครับไม่ spoil ครับ
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนป่ะ
นะครับพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วครับ
เออ
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์หัดใจเย็นนะฮะ
เออ
ดูเป็นคนใจร้อนนะอยากรู้ไปหรอกตลอด
แต่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับในคอนเสิร์ต
ต้องรอดูครับ
ค่ะ
จริงๆเพราะว่าจริงๆความเซอร์ไพรส์มันก็คือความเซอร์ไพรส์นะครับแล้วอย่างที่บอกคือมันเป็นปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ
ค่ะ
อืมตอนนี้ความกับการซ้อมเป็นยังไงบ้างพี่สนุกหลายคนสนุกสนาน
ดีครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาก็จะแยกอย่างอย่างเมื่อวานก็จะเป็นคิวของศิลปินหนึ่งวันนี้ศิลปินหนึ่งมันจะต้องเป็นกรุ๊ปเพราะว่ามีหลายคน
จ้ะ เออ
นะครับแล้วแล้วเราอยากทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะมีแล้วก็อย่างพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะเริ่มเข้า Impact
อ่า
นะครับอย่างพรุ่งนี้ผมเช้าแล้วเราก็จะซ้อมเรียงกันมาแล้วก็ตอนเย็นรันทรู
ดูเป็นบรรยากาศ reunion ที่สนุกสนาน
โอ้สนุกมากฮะผมบอกเลยว่าสนุกมาก
หลังหลังเวทีน่าจะแบบ
คือคือผมว่าจริงๆแล้วแบบอย่างที่บอกคือ มันมีสองรอบอ่ะ
เออ
คือคืออย่างอย่างผมผมรู้สึกว่า เราก็ต้องสุดทั้งสองรอบไม่ไม่มีคำว่า
ครับ
เฮ้ยรอบวันเสาร์เราจะต้องเผื่อไว้รอบวันอาทิตย์ใส่ให้สุดๆเนี้ยซ้อมเสียงก็หายแต่ว่าเดี๋ยวก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็ผมว่าแต่ละแต่ละศิลปินนะครับทั้งสิบหกศิลปินเนี่ยมีมี character มีเพลงขายมีท่าเต้น นะฮะรวมถึงแบบมีการแต่งตัวทรงผมอะไรต่างๆซึ่งผมว่ามันมันเป็นวาไรตี้นะครับเป็นแฟนตาซีเป็นอะไรที่ ที่ผมว่าทุกคนเนี่ยต้องรอลุ้นคือคือคอนเสิร์ตนี้บอกเลยว่าทานข้าวมาก่อนเลยนะครับ
คนมีบัตรคุ้มแน่นอน
มัน
เพราะ
คุ้ม
นะพี่เต๋า
เพราะนาน
แน่นอนฮะ
คุ้มแน่นอน
อ๋อ
กี่ชั่วโมงนะพี่เต๋า
เอ่อตอนนี้ถ้าถ้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่ประมาณเกือบหกชั่วโมงฮะ
คร่าวๆเบื้องต้น นี่ไม่มีแบบฮัลโหลสวัสดี
ยังยังยังไม่ได้แบบคุย
ยังไม่ทักทาย
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยทางนี้
อะไร
เอา
เบาๆหน่อยได้ไหม เขาสัมภาษณ์อยู่
จะหมดแล้วจะหมดแล้วพี่
ทั้งหมดแล้ว
โอ้โห
จะหมดแล้วจะหมดแล้วอย่า
เดี๋ยวยังพี่อยู่ก่อนไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอียงจำไม่ได้เลย
อ่ะตอนนี้อุ้ยยาวขนาดยังไม่พูดก็หกชั่วโมงแล้ว
ครับผม แซวแซว ครับตอนนี้สำหรับคอนเสิร์ตเนี่ยที่ที่ที่เราเรียนกันมาเนี่ยอยู่ที่ห้าชั่วโมงกว่าๆเลยขอบอกทุกคนนะครับแฟนคลับ
ครับ โอ้ กินข้าวให้ดี
แฟนเพลงทั้งไม่ว่าจะเป็นของแกรมมี่นะครับฝั่ง อาร์ เอส นะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยทานข้าวไปก่อนเลย
อ่า
นะครับแล้วก็จะได้เพราะมันมันต้องลุ้นทุกซีนทุกทุกทุก cut ที่มันจะต้องมีการต่อเนื่องเพราะว่ามันมันจะไม่มีบอกเลยว่าจากคนนี้แล้วจะเป็นใคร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 มันต้องรอลุ้น แล้วก็ผมว่าจริงๆแล้ว การลุกจากเก้าอี้ไปแล้วคุณกลับมาเอ้าคนนี้ไปแล้วเหรอมันมันคือความพลาดเลยก็เตรียมตัวไปเยอะสำคัญนอนเยอะๆครับ
พลาด อ่า
จ้า
เราเราเรานอนเยอะ
เรา <laughs> โอเคครับพี่เต๋า
โอเคขอบคุณครับพี่เต๋า
ๆขอบคุณนะครับขอบคุณฝากด้วยฝากด้วยวันเสาร์เจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ครับอ่ะพี่เต๋าถ่ายรูปนะ
เจอครับ
นี่ยังไม่หยุดอีกอ่ะ
เอา